สิ่งสำคัญคู่กับสถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระบรมครูสัมมาสัมพุทธเจ้า คือมหาเจดีย์พุทธคยา ตั้งแต่เริ่มแรกหลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ ยังไม่ได้มีการสร้างเป็นเจดีย์ขึ้นมา คนจะบูชาเฉพาะต้นพระศรีมหาโพธิ์จนถึงสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช ได้เสด็จมาบูชาสักการะสถานที่ตรัสรู้ในปีพุทธศักราช 228 พระองค์จึงมีดำริในการสร้างถาวรวัตถุเพื่อเป็นหลักฐานเป็นหมุดหมายให้คนในยุคต่อไปได้มาบูชาสักการะ ดังนั้นพระองค์จึงมีพระบรมราชโองการโปรดให้สร้างพระสถูปเจดีย์ขึ้นมา แต่ในยุคที่พระองค์สร้างนั้นเป็นสถูปขนาดย่อมยังไม่ใหญ่มากนัก อยู่ไม่ไกลจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ในระหว่างกลางมีการสร้างพระแท่นวัชระอาสน์ประดิษฐานเอาไว้ ให้รู้ว่าณจุดนี้คือสถานที่ประทับตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระศาสดาอย่างแท้จริง ซึ่งพระแท่นวัชระอาสน์ที่พระองค์ทรงสร้างเอาไว้ ก็ยังดำรงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้